สวัสดีท่านผู้ชมในเกม นะครับ วันนี้ผมจะมา วี เอส Blunderbuss กับ แล้วแป๊บ เอ่อ วี เอส กับ ลูกซอง Blunderbuss ก็คือลูกซอง แต่นี่คือลูกซอง ใครใช้ดีกว่ากัน เราไปดูกัน เดินคนลำบากว่ะ ก็ กฎของเกมนี้นะคือ ก็เล่นตามปกติ อันนี้ขอเริ่มต้นแรกคือ Blunderbuss แต่เกมแต่ผมเคยเล่น Blunderbuss แล้ว แต่ถ้างั้นผมก็ขอไม่ยุ่งกับมันกัน นี่คำแรง ทะลุ คำแรงทะลุของมัน ว่ะ วันนะกระจาย สิบห้าเปล่าไม่รู้ ก็แรงอยู่แต่ปอซอมบี้ตัวหนึ่ง โอเค ปืน Blunderbuss ขอ ปืน Blunderbuss เป็นอันดับ ที่ A ก็ได้แล้วแรง A แบบนี้ก็ได้แต่นั่นคือลูกซอง การทะลุมัน ยิงแบบรัวได้ โอเค มาเลย ปรางเอสช็อตหนึ่งนัด ปืนลูกซองที่มาหลงยุคนับเรียนมาก็ไม่รู้ มันสามารถใช้คำสั่งได้นะ แต่ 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 คลิปนี้มีพูดคำหยาบด้วยนะ อย่าลืมบอกไป แต่ ไอ้เฮียนี่ดิแหละ ดูนี่ดิ เอฟ สิบหก ลงยุคมาก็ไม่รู้ เนี่ยของแท้ว่ะ นี่นี่คอยจับอันดับ แรงโหดเลย ลงยุคมากมาก โอ้ ว้า ว้า เอาไปโดน แล้วปั๊บ ตายซะ เท่านี้เลย ในเกม Guts and Black Power เท่านี้จริงๆ อย่าไปสนอะไรหรอก เท่านี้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 จริง เท่านี้ ก่อนที่ เท่านี้จริงๆเลย เท่านี้เท่านี้ของแท้ ของแท้ของแท้ สุดท้าย ชายผู้นี้ตายแล้ว สวัสดีท่านผู้ชมในเกม นะครับ วันนี้ผมจะมา วี เอส Blunderbuss กับ แล้วแป๊บ เอ่อ วี เอส กับ ลูกซอง Blunderbuss ก็คือลูกซอง แต่นี่คือลูกซอง ใครใช้ดีกว่ากัน เราไปดูกัน เดินโคตรลำบากว่ะ ก็ กฎของเกมนี้นะคือ ก็เลยตามปกติ อันนี้ขอเริ่มต้นแรกคือ Blunderbuss แต่เกมแต่ผมเคยเล่น Blunderbuss แล้ว แต่ถ้างั้นผมก็ขอไม่ยุ่งกับมันกัน นี่ความแรง ทะลุ ความแรงทะลุของมัน ว่ะ วันนะกระจาย สิบห้าเปล่าไม่รู้ ก็แรงอยู่แต่ปอซอมบี้ตัวหนึ่ง โอเค ปืน Blunderbuss ขอ ปืน Blunderbuss เป็นอันดับ ที่ A ก็ได้ละแรง A แบบนี้ก็ได้แต่นั่นคือลูกซอง การทะลุมัน ยิงแบบรัวได้ โอเค มาเลย ปรางเอชช็อตหนึ่งนัด ปืนลูกซองที่มาหลงยุคนับเรียนมาก็ไม่รู้ มันสามารถใช้คำสั่งได้นะ แต่ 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 คลิปนี้มีพูดคำหยาบด้วยนะ อย่าลืมบอกไป แต่ ไอ้เฮียนี่ดิแหละ ดูนี่ดิ เอฟ สิบหก ลงยุคมาก็ไม่รู้ เนี่ยของแท้ว่ะ นี่นี่คอยจับอันดับ แรงโหดเลย ลงยุคมากมาก โอ้ ว้า ว้า เอาไปโดน แล้วปั๊บ ตายซะ เท่านี้เลย ในเกม Guts and Black Power เท่านี้จริงๆ อย่าไปสนอะไรหรอก เท่านี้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 จริง เท่านี้ ก่อนที่ เท่านี้จริงๆเลย เท่านี้เท่านี้ของแท้ ของแท้ของแท้ สุดท้าย ชายผู้นี้ตายแล้ว